สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อาหลานมาเที่ยว ตรงนี้เขาเรียก เนินนางพญานะเป็นจุดชมวิวของจังหวัดจันทบุรี
เนินนางพญา ค่ะ
พอดีพา เพื่อนมาจากแดนไกลเขามาไกลด้วยก็เลยถือโอกาสนี้พาเขา
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มา เที่ยว ชมทะเลชม ดูวิว ที่เขาบอกว่าสวยที่สุดในจังหวัดจันทบุรีนะครับ
ค่ะ
เนี่ย
อ่า บรรยากาศดีมากเลย
ดีมากอากาศดี อากาศดี
อ่า
วันนี้วันจันทร์ไม่ค่อยมีคน ตอนเช้ายังไม่ค่อยมีคน
อ่า
แต่พอตกเย็นคนที่แถวแถวบริเวณนี้ใกล้ๆเขาก็จะมาพักผ่อน ชมวิวกัน
ใครผ่านไปผ่านมาก็มาเที่ยวได้
ใครผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะนะครับจุดนี้เป็นจุดแลนด์มาร์คของจันทบุรีเลย
เอาอันนี้ อ่า ค่ะ
เรื่อง วิวชมวิวชายทะเลนะครับ
ค่ะ ตอนนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างเนาะ
ก็
แบบลมเย็นกำลังดีเลย
คน มันเช้าอยู่นะครับมันยัง
อ่า
แดดก็ยังไม่ร้อนมาก ตรงนี้
ลมกำลังเย็นเออ
ลมอ่อยๆ
ลงเอื่อยๆไงเอื่อย
เอื่อยๆ
อ่อยอ่อยเอื่อยๆ แบบวิวบรรยากาศกำลังดีเลย ลมเย็นมาก
ผมก็บอก เขาไปกันแล้วนะ
ไปยัง
ไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วนี่แก้ว